สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ iPhone 15 ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว iPhone 15 เครื่องนี้ผมได้อัปเดตตัว iOS เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว iOS เวอร์ชัน26.0.1 นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมในช่วงเดือนตุลาคมปี 2025 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมาได้ตั้งแต่ปี 2023 แล้วนะครับทุกคนสำหรับตัว iPhone 15 แต่ว่าเครื่องมือหนึ่งเนี่ยยังมีวางจำหน่ายอยู่ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆนะครับมาเข้าเกมมาแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกัน ตัวเกม Free Fire Max นะครับก็จะปรับได้แบบนี้นะในส่วนตัวตั้งค่ากราฟิกของเขาเนาะเนี่ยครับปรับได้แค่นี้นะครับทุกคน โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ สำหรับราคาค่าตั๋วของเขานะครับ เอาจริงตัวนี้เนี่ยผมซื้อได้มาในราคา 18,900 บาทนะครับในแอป Shopee ออนไลน์เนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยราคาเขาแบบ สวิงมากเลย เดี๋ยวดีดขึ้นดีดลงนะครับ ก็หาซื้อได้ในราคาประมาณ 19,500 ไม่เกิน 20,000 ครับ ดังนั้นผมว่าตัว iPhone เครื่องนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือสักหนึ่งเครื่องเอาไว้แบบใช้งานนานๆ แล้วเป็น iPhone ด้วยนะ น่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าราคาไม่ได้สูงมาก แล้วที่สำคัญสเปคต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบสเปคใหม่แล้วเนาะ หน้าจอที่เป็นหน้าจอ Dynamic Island พอร์ตเป็นพอร์ต Type C ตัวกล้องตัวชิปยังคงเป็นตัวแรงครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเนาะสำหรับคนที่อยากได้มาไว้ใช้งานนะครับ และที่สำคัญคนที่ชอบหน้าจอไม่ได้ใหญ่มาก เน้นพกพาเน้นใช้งานง่าย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าไซส์หน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วเองนะครับทุกคน แบตอึดลำโพงดี เครื่องแรงครับ ครบทุกอย่างเลยเอาจริงๆบอกเลย
Head to the safe zone.
ตัวภาพตัวการแสดงผลคือสวยมากนะครับทุกคน สวยมากสำหรับการเล่นเกมตัว Free Fire Max เนาะ
Heads up! Enemy dropping close.
ผม test ROV test ตัว PUBG ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ใครที่สนใจเนี่ยก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผม
I need a med kit.
ในเดือนตุลาคมปี 2025 เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ก็ใครที่อยากรู้ก็ ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย การแสดงผลภาพคือสวยคมชัดดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ลอง test ROV ไปนะ ในตัวเกม ROV เนี่ย มีความร้อนนะ มีตามฝาหลัง มีตามโค้งตามขอบนะครับ มีร้อนแต่ว่าในเรื่องตัว feeling ก็ ไม่ได้ทำให้เขา drop ลงเนาะ แต่พอมาเล่นตัวเกม PUBG Mobile อันนี้แอบเซอร์ไพรส์มาก PUBG Mobile เนี่ยความร้อนแทบไม่มีเลยนะครับ เล่นแล้วเล่นได้ลื่นไหล smooth ดีมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเกม Free Fire Max เนี่ยจะ ลื่นไหล smooth ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความร้อนเนี่ยจะเป็นยังไง ตัวภาพเนี่ยสวยอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ ความร้อนหลังจากที่โดดร่มมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็ผมว่า เฮ้ยเหมือนในเกม PUBG Mobile เลยอะ แทบจะไม่มีเลย แค่อุ่นๆมือแค่นั้นเองนะครับ เนียน smooth ตัวภาพตัวกราฟิกสวยดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าตัว iPhone 15 เนี่ย ในปี 2025 นี้ยังน่าซื้อมาใช้งานไหม ส่วนตัวผมว่ายังน่าซื้อมาใช้งานนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ iPhone เนาะแล้วแบบอยากได้ iPhone ที่มันสเปคที่มันเป็นสเปคยุคใหม่หน่อยอย่างเงี้ยที่เป็นพอร์ต Type C ที่เป็นหน้าจอ Dynamic Island อย่างเงี้ยตัวนี้คือแบบ ตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบสเปคยังใช้งานได้ดีนะครับผม ถ้าจะไปซื้อใน iPhone 14 iPhone 14 เขาก็แบบราคาถูกลงนะครับ ผมเห็นเขาขายประมาณ 16,900 ประมาณเนี้ย ก็ถูกลงประมาณ 3,000 เนาะ แต่ถ้าเป็นใน iPhone 13 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 13,900 ก็ถูกลงประมาณแบบเท่าไหร่ 2-3,000 เหมือนกันนะครับ ผมว่าถ้าแบบมีงบหน่อยเนี่ย เอาตัว iPhone 15 ดีกว่า ได้หน้าจอแบบใหม่ ได้พอร์ต Type C อย่างเงี้ยนะครับ แล้วตัวชิปของเขามันก็ยังเป็นตัวแรงมากๆอยู่แล้ว ใน iPhone 14 ก็แรงครับ ใน iPhone 13 ก็แรง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ยังแบบเจนที่แบบ ไม่ได้เก่ามากเนาะ แล้วเครื่องมือหนึ่งเนี่ยผมเชื่อแล้วครับ ว่าจะมีขายในอีกแบบ 2-3 ปีเนี่ยมีแน่นอนครับ ในส่วนของการได้อัพตัว iOS ต่อก็อย่างที่ทุกคนทราบเลยครับว่ามันโอ้โหได้อัพต่อยาวๆอยู่แล้ว เดี๋ยวยังไงผมมีโอกาสผมก็จะรีวิวให้ทุกคนดูในแบบ ทุกๆแบบช่วง 3 เดือนเลยแล้วกันทุกไตรมาสเลยนะว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนดูแบบถี่ๆเลยนะครับเผื่อคนที่สนใจ นี่ครับลื่นไหล smooth ดีมาก แล้วความร้อนคุมได้ดีครับเกม Free Fire Max แค่อุ่นๆมือแค่นั้นเอง ลำโพงคือกระหึ่มดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการดูซีรีส์ดูหนังดูคอนเทนต์ลำโพงดีมาก รายละเอียดครบมิติดีมาก แต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับตัว iPhone 17 ที่เขาห่างกันมี 16 แล้วก็ 17 เนาะ มันต่างกันยังไงบ้างหนึ่งแหละตัว iPhone 17 ก็แน่นอนความสดใหม่กว่าก็คือเขาได้ชิปเป็นตัวใหม่ได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนิดนึง 6.1 เป็น 6.3 ได้จอที่แบบ 120 เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในเรื่องตัวสเปคตัวกล้องอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าราคาก็ต่างกันแบบ10,000อ่ะเพิ่ม10,000ถึงจะได้ iPhone 17 อ่ะ ผมว่าตังค์10,000เนี่ยก็โอ้โหทำอะไรได้เยอะมากเลยนะ มาสิมาสิมาสิเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวมีตัวมีตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โหน็อกไหมน็อกไหม อุ้ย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  เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้1คิวแล้ววะ เนี่ยครับภาพสวยมากโอ้โห ไปไหนไปไหนจ๊ะ โอ้โห ตายไปซะ แตกไป2ครับทุกคนไม่มีกรงไม่มีเกาะ ก็สู้กับเขาได้ บอกเลย มา ไม่รู้แหละอะไรบ้างเก็บหมดแหละ เก็บจนหน้ามืดเลยเรา พันยาหน่อยสิ
Resources here.
โอ้ ตัวปืนนี้ไม่ค่อยแรงเนาะแต่ว่ายิงเร็วดีครับไม่ค่อยแรงแต่ยิงแบบจู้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 เลย ครับ ให้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เสียงดีมากเนาะเสียงแบบโอเคเลย เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วความร้อนอุ่นๆมือแค่นั้นเองครับไม่ได้ร้อนจี๋เหมือนในตัวเกม ROV นะครับ พอๆกับ PUBG Mobile เลยถือว่าใช้ได้นะใช้ได้เลยในเรื่องการจัดการความร้อนใครที่อยากจะเล่นเกมนานๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนตอบโจทย์ ส่วนการใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่ก็โคตรอึดเลยนะครับทุกคนถ้าไม่ได้ใช้งานแบบหนักมากแบบหยิบทุกๆ5นาทีหยิบมาดูทุก5นาทีเนี่ยทั้งวันแน่นอนครับตอนเช้าแบตเตอรี่สักประมาณ 85-90 เนี่ยตกเย็นเหลือประมาณ 30-40 แน่นอนครับกล้า confirm เลย นี่เป็นไงล่ะ ลื่นไหลดีมากเนาะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับก็มาลอง test ลองเล่นตัวเกม Free Fire Max ให้ทุกคนดูนะครับผมก็เล่นได้ประมาณนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับในช่วงเดือนตุลาคมปี 2015 แล้วก็ ตัวเวอร์ชันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว iOS เวอร์ชัน 26.0.1 เรียบร้อยแล้วนะครับไอตัวจุด1ตามหลังเนี่ยผมเพิ่งอัพแบบสดๆร้อนๆเลย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ